โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องเซรีดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ ทีมงานรถดำครับผม วันนี้สาวจอย เสร็จหลังพวกครับผม
กินกลางสายฝนเลย
แสดงว่าทำงานหนักมาใช่ไหมนี่
อันนี้เด้อนี่เด้อพี่
สาวจอยกับ
นี่เด้อหยิบเอาไปซ่อนไหน
พี่ธงครับผม วันนี้จับทีมงานจากโทนหนึ่ง
มาเอาไปไว้เลย
จากโทนหนึ่งนี่มากี่คนเนี่ย กี่คันนะ พี่โทนหนึ่งไหม อ๋อ <coughs> โอ้ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้ว จะรอดไหมวันนี้นะครับผม วันนี้วิ่งกี่คันเนี่ย สอง สี่ห้า หกคันครับผม หกคัน
นับได้ไงหก
ฮะ
ตั้งเจ็ดพันว่าหก
ไหน
เอาก็อยู่บนนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อเจ็ดคันเหรอ อ๋อ เจ็ดคัน
เจ็ดพัน
มองไม่เห็น ยังวิ่งดินปกติครับผม เอาธงนำทีม นำทีมครับ ทีมโทนหนึ่งมาสามคันนะครับ แล้วก็รถเจแคทกับรถเสียนุ้ยสองแล้วก็รถทีมมาร่วมอีก อีก สาม อีกสองคันครับ <coughs> เอาจะได้ไม่เสียเวลาครับ เอาสาวจอยก็ตามครับผม หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จครับผม อ่ะ เอาไปครับผมยาวๆครับผม สวัสดีครับ